สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตลือกันใหญ่เม้าส์กันรัวๆ เผยเจนนี่อาจได้ร่วมงานกับ The Weeknd อย่างที่รู้ๆกันค่ะ ว่าตอนนี้เจนนี่ BLACKPINK อยู่ใน LA และเธอก็เพิ่งฉลองวันฮาโลวีนกับฝาแฝด Khadra ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ล่าสุดในค่ำคืนวันที่ 4 ตุลาคม ก็กลายเป็นกระแสให้พูดถึงอีกครั้ง เมื่อมีภาพของเจนนี่ถูกแชร์มายังโลกออนไลน์ เผยให้เห็นเจนนี่และแรปเปอร์คนดัง The Weeknd ขณะสวมกอดบอกลากันอย่างสนิทสนม ที่ด้านหน้าของ Sunset Tower H ลอสแอนเจลิส พร้อมกับเจเดน สมิธ ลูกชายของวิล สมิธ จากภาพดังกล่าวที่สื่อปล่อยออกมา แน่นอนค่ะว่าแฟนๆ ต่างก็จับตา คาดเดา ลือกันใหญ่ ว่าการพบกันครั้งนี้น่าจะมีนัยยะอะไรบางอย่าง ไม่แน่อาจจะเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตามก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามก็มาคอยลุ้นกันอีกที และนี่ค่ะก็เป็นภาพที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชมกัน เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ได้รับความสนใจหนักมาก กับภาพโมเมนต์ของคนดังสองฝั่งโลกอย่างไอดอลสาวเจนนี่ BLACKPINK และแรปเปอร์คนดัง The Weeknd ส่วนเพื่อนๆได้ดูแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ